ต่อเป็นแม่หลวงวัดแก้วตากับวัดอุดมกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน นะครับก็ขอความเคารพทุกท่านนะครับได้ปฏิบัติ ครั้งนี้ประธานในพิธีนายมรกต
ผ้าอนิสังสะ บริวารทั้งปวงนี้ ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้ บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน น้อมนำมาถวายแด่พระสงฆ์ ซึ่งจำพรรษาการถ้วนไตรมาส ในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าพระกฐินทานนี้ กระทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเทอญ
รามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวรางกูล พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ก่อประด้วยพระราชศรัทธา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้ บริษัท ที โอ ที มหาชนจำกัด น้อมนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาการถ้วนไตรมาสณอาวาสแห่งนี้
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสังโฆ อิทังสังฆสะกฐินทุสังอุปนัง
<laughs> เอวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจัน
ภวัตวันตรายโยสุขีเท